ทรานสปอนเดอร์เดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าตัดของเราเนี่ย ก็เท่ากับว่าโทรทัศน์ดาวเทียมของประเทศอื่นๆอีก10 กว่าชาติจะต้องถูกตัดไปด้วย ทีนี้พอถูกตัดไปด้วยเนี่ยสิ่งที่จะเกิดคือเขาจะฟ้องเขา แล้วเวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาจะไม่ฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตกำนันจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่เขาจะฟ้องรัฐบาลไทย ว่าเข้าไปสร้างความเสียหายให้กับการดำเนินธุรกิจของเขา ทีนี้พอเขาฟ้องรัฐบาลไทยเนี่ย เขาก็จะเรียกร้องค่าเสียหาย และรัฐบาลไทยไม่มีทางชนะคดีประเภทนี้ เพราะอยู่ๆไปตัดทรานสปอนเดอร์ของเขาเสียดื้อๆเพราะฉะนั้นเมื่อแพ้คดีก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหาย เมื่อต้องชดใช้ค่าเสียหายโดยรัฐบาลก็จะต้องใช้ภาษีอากรของพี่น้องประชาชน จึงต้องบอกกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศนะครับว่า รัฐบาลนี้เนี่ย กำลังจะนำเอาเงินภาษีของประชาชนทั้งหมด ไปเสี่ยง กับการพยายามปิดโทรทัศน์ดาวเทียมพีเพิลแชนแนล คือต่างประเทศเขาฟ้องแน่นอนและแพ้แน่นอนแล้วต้องชำระค่าปรับ ตามที่เขาเรียกร้องแน่นอน
นายณัฐวุฒิกล่าวด้วยว่าหากรัฐบาลเป็นผู้สร้างความเสียหายจนต้องฟ้องร้องแต่กลับนำเงินภาษีของประชาชนไปใช้จ่ายเพื่อลบล้างข้อผิดพลาดในการ
จกมากกว่านะคะ เนื่องจากระเบิดยังไม่ทำงานนะคะ ก็คือยิงไม่ได้ระยะไม่ได้วงรอบของระยะ
ครับ
ของเครื่องยิงนั่นเองนะคะ มันก็เลยไม่ทำงานค่ะ ก็คือเป็นชนิด M79 นะคะ ไปตกอยู่ในห้องแถลงข่าวชั้น2ของที่ทำการของพรรคอะค่ะ ก็คือยังไม่ได้มีการระเบิดแต่อย่างใดนะคะ ส่วน M16 เนี่ยก็ยิงเข้าไปประตูด้านล่างนะคะ
อืม
ก็คือมีปลอกกระสุนกระจายค่อนข้างเยอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
คือฐานยิงเนี่ย M203 เนี่ยนะฮะก็คือยิงได้ทั้ง M79 แล้วก็ M16 ใช่ไหมฮะ
M16 ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อฮะแล้วมีผู้บาดเจ็บไหมครับ
เพียงแต่ว่าชื่อเรียกในวงการทหารกับตำรวจจะต่างกันเท่านั้นเอง
ครับครับคุณนฤมลครับมีผู้บาดเจ็บไหมครับ
ค่ะ มีเบื้องต้นมี2รายนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปจ.บรบือจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วก็เป็น กลุ่มคนเสื้อแดง1คนนะคะ ที่ยืนอยู่บริเวณดังกล่าว แต่ในส่วนของตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจที่ไปยืนปจ.อยู่ตรงจุดนั้นโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็คือได้รับลูกหลงบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ก็คือสะเก็ดระเบิดก็เข้าที่ตามใบหน้าแล้วก็ตามแขนลำตัวค่ะ
แล้วมี
อืม ครับ
คนเสื้อแดงเจ็บด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ มีคนเสื้อแดงเจ็บ1คนค่ะ ส่งโรงพยาบาลวชิระค่ะ
เอาแล้วเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ไงฮะ
อืม ไปอยู่ยังไง อืม
ก็คือ ทางพยานบอกว่าคือเขาเดินอยู่แถวนั้นนะคะเพราะว่าตรงจุดนั้นก็ใกล้เคียงกับจุดที่ตรงผ่านฟ้าเหมือนกันนะคะ
อ๋อใช่ฮะ
อืมครับ
เดินถึงกันได้ค่ะ
อ๋
ค่ะ
ซึ่งก็เบื้องต้นนะคะเหตุดังกล่าวก็เกิดขึ้นประมาณ
อ
ตีหนึ่ง ค่ะโดยก็มีแบบว่าพยานนะคะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยของที่ทำการพรรคอะค่ะ
อืม อ๋อครับ
ก็เล่าว่ามีแบบว่า เป็นจักรยานยนต์2 คันเป็นผู้ชาย2 คนนะคะก็คือส่วนลักษณะใส่เสื้อผ้าแบบว่าชุดดำทั้งชุดเลยค่ะแล้วก็หมวกไหมพรมคลุมหน้านะคะ
อ๋อ ครับ
ก็คือคนซ้อนท้ายเนี่ยก็ชัก เขาเรียกว่าหยิบเครื่องยิง M203 ขึ้นมายิงใส่ค่ะแล้วก็หลบหนีไปโดยเหตุในเหตุที่นี่นะคะมีวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม นี่ครับเห็น
ค่ะ
ก็คือวงจรปิดนะคะเขาจะ
อ๋อ
เห็นภาพว่ามีรถ Honda ขับมาปิดไฟนะคะขับนำหน้าแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ขับตามมาค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมชมภาพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ตอนที่คุณนฤมลรายงานเนี่ยก็จะดูนะฮะนี่เป็นภาพวงจรปิดด้านหน้าของพรรคการเมืองใหม่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตำรวจทหารเนี่ยประจำอยู่นะฮะมาแล้วฮะรถฮอนด้าปิดไฟมานะฮะ
มารถ อ่า ครับ
อันนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วครับนี่
มอเตอร์ไซค์ตามมานี่ยังยืนคุยกันอยู่เลยนะฮะ
ครับ
ยืนคุยกัน
อาจจะช้ามาแล้วครับนี่
นี่ยิงแล้วได้ยินเสียง
ยิงแล้วตอนนี้ยิงแล้วฮะนี่วิ่งแล้วฮะนี่ หมอบหมอบหมอบ
โอ้โห
อืม
จากภาพที่เห็นค่ะคุณนฤมลอย่างที่คุณนฤมลบอกไว้เนี่ยเอาละเขาปิดหน้าปิดตานะคะแต่ว่าข้อมูลที่ได้นอกเหนือจากกล้องวงจรปิดแล้วมีพยานเห็นเหตุการณ์ให้รายละเอียดเช่นเรื่องของรายละเอียดของรถมอเตอร์ไซค์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะบอกว่าเป็น Honda Wave สีค่อนข้างทึบก็อาจจะเป็นได้ทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำเงินเข้มค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งลักษณะการก่อเหตุโดยใช้มอเตอร์ไซค์ที่ว่านี้แล้วมากันสองคนกราดยิงเข้าไปเนี่ยใช่ลักษณะการเกิดเหตุเดียวกันกับที่ตึก
ค่ะ
TPI ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงกันค่อนข้างตรงค่ะแต่ว่าที่ตึก TPI ระยะเวลาเกิดเนี่ยห่างกันประมาณ40 นาที แล้วคนร้ายก่อเหตุก็คือลักษณะรูปพรรณสันฐานเดียวกันอาวุธปืนแล้วก็กระสุนปืนที่พบเป็นชนิดเดียวกันค่ะแต่คนร้ายที่ยิงที่ตึก
ครับ
TPI เนี่ยเป้าหมายคือยิงขึ้นตึก TPI เลยค่ะแต่ว่าลักษณะการยิงเนี่ยคือการยิงเนี่ยไปโดนสายไฟมันก็เลยตกกระทบมาลงบนบริเวณใกล้กับสี่แยกถนนนราธิวาสตัดกับแยกวัดแยกปานนะคะก็เลย
อืม
คือไม่เกิดระเบิดนะคะก็คือมาตกเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตึก TPI อยู่ตรงไหนนะฮะ
ตึก TPI ตรงนี้จะอยู่ตรงถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
อื
อ๋อฮะแต่
ค่ะ
มครับ
ก็แสดงว่าตัวตึกตัวอาคารเนี่ยไม่เสียหาย
ไม่เสียหายเลยค่ะเพราะว่าระเบิดมันไม่ได้เกิดระเบิดขึ้นนะคะก็คือจะยิงใส่เนี่ยเพราะว่ากะระยะเนี่ยได้แต่ว่า ดันยิงพลาดเป้าก็คือไปโดนสายไฟก่อน
อ๋อฮะ
ระเบิดมันก็เลยตกลงมาที่พื้นริมถนนนะคะใกล้กับสี่แยกไฟแดงก็คือไม่ได้มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้ว
ก็คือมีตำรวจไปตรวจสอบบริเวณภายในแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายแต่ว่าจุดนี้ก็มีพยานเห็นเหมือนกันพยานเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็ตำรวจที่ยืนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองอย่างหนึ่งอะค่ะก็เลยมีตำรวจเนี่ยเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง
ตึก TPI เนี่ยตึก TPI เนี่ยเกิดหลังจากพรรคการเมืองใหม่ใช่ไหมฮะ
ก็คือ ค่ะให้ ใช่ค่ะเกิดหลัง
มีภาพวงจรปิดไหมฮะตรงนั้น
เบื้องต้นกำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ
ครับ
มีคนเจ็บไหมคะ
แต่ว่าพยานยืนยันค่ะว่าลักษณะรูปพรรณสันฐานเนี่ยตรงกันกับที่ตรงจุดแรก
ค่ะที่ TPI เนี่ยมีคนเจ็บไหมคะคุณนฤมล
อืมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
อืม
เจ้าหน้าที่ประจำอยู่เยอะไหมคะในตึกที่ตึก TPI นะคะ
ก็คือจะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รปภ.ด้วยค่ะก็ประมาณเกือบ10คนนะคะ
อืมครับ
ตอนที่ดิฉันไปสังเกตการณ์ก็ ยืนดูเหตุการณ์อยู่ค่อนข้างหลายคนทีเดียวค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็มีคนที่จำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ได้อย่างที่ดิฉันพูดไปเมื่อตอนต้นนะคะตรงกันค่ะ
ครับ อืม
อืม
ซึ่งทางผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 พลตำรวจตรีอนุชัยเล็กบำรุงนะคะก็เดินทางไปตรวจสอบเหตุด้วยตัวเองแล้วก็บอกว่าจะมีการประสานกับทาง
ครับ